ไปที่ซาอุดิอาระเบียครับนะเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซามานมงกุฎราชกุมารและก็ผู้มาเยือนอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเขาตกลงแต่งตั้งเอกอัครราชทูตในอนาคตอันใกล้นี้และก็พร้อมกระชับความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็การค้าไปที่สายการบินซาอุดิอาระเบียแอร์ไลน์เช่นกันเขาแถลงข้อความผ่านทวิตเตอร์เมื่อวันอังคารที่ 25 มกราคมที่ผ่านมาเขาบอกว่าจะเริ่มกลับมาบินตรงเนี่ยซาอุดิอาระเบียกับประเทศไทยเนี่ยจะเริ่มต้นประมาณเดือนพฤษภาคมนี้เรื่องนี้เนี่ยท่านผู้ชมซาอุดิอาระเบียเขาปรับลดความสัมพันธ์กับประเทศไทยเนี่ยนะฮะมาจากประเด็นข้อพิพาททางการทูตเกี่ยวกับเหตุขโมยเพชรท่านผู้ชมนะฮะมูลค่าประมาณสัก20 ล้านดอลลาร์หรือ660 ล้านบาทในช่วงปีคริสตศักราช 1989 โดยคนทำงานทำความสะอาดเนี่ยชาวไทยคนหนึ่งเข้าไปทำความสะอาดในพระราชวังซาอุดิอาระเบียของเจ้าชายพระองค์หนึ่งจากนั้นเนี่ยได้ขโมยเพชรออกมา คดีนี้เนี่ยได้ถูกขนานนามว่า Blue Diamond Affair หลังจากเกิดเหตุการณ์ขโมยเพชรเนี่ยท่านผู้ชมผู้แทนทูตของซาอุดิอาระเบียในไทย3คนเนี่ยนะครับเสียชีวิตในเหตุลอบสังหาร3เหตุการณ์ด้วยกันแยกกันนะแต่เกิดขึ้นเนี่ยภายในคืนเดียว ถ้อยแถลงของซาอุดิอาระเบียเนี่ยระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยแสดงความเสียใจและความจริงใจต่อเหตุการณ์น่าเศร้าต่างๆในประเทศไทยในระหว่างปี 1989 ถึง 1990 พร้อมบอกว่ารัฐบาลของประเทศไทยเนี่ยพร้อมยกคดีต่างๆเนี่ยให้กับเหล่าเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญในกรณีที่มีหลักฐานใหม่ๆมาเพิ่มเติมเหตุการณ์ขโมยเพชรในครั้งนั้นน่ะยังคงเป็นปริศนายังไม่ถูกคลี่คลายเขาบอกอย่างนั้นแล้วก็เป็นคดีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยเช่นกันเช่นเดียวกับเหตุการณ์เข่นฆ่าชีวิตหลังจากนั้นที่พบเห็นนายตำรวจระดับสูงของประเทศไทยเนี่ยเข้าไปติดร่างแหด้วยจนถึงบัดนี้เพชรเหล่านั้นเนี่ยก็มีอีกหลายรายการมากมายอยู่เหมือนกันที่ยังไม่ได้คืนนะแล้วก็หายากด้วยเป็นเพชรสีน้ำเงินเขาบอกอย่างนั้นนะท่านผู้ชมนะฮะรอยเตอร์ระบุอีกว่าประเทศไทยเนี่ยมีความกระตือรือร้นคืนความสัมพันธ์อันปกติกับซาอุดิอาระเบียชาติผู้ร่ำรวยน้ำมันหลังเหตุข้อพิพาทกระทบการค้าแบบ2ทางและรายได้จากการท่องเที่ยวมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์และทำให้แรงงานของไทยเนี่ยนะฮะจะต้องตกงานที่ซาอุดิอาระเบียด้วยก็ต้องขอขอบคุณซาอุดิอาระเบียนะครับนะที่คืนความสัมพันธ์ให้กับประเทศไทยอันนี้คือเขาเชิญเราไปนะเจ้าชายเชิญเราไปนะคืนความสัมพันธ์ให้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆครับส่วนประเทศไทยใครจะคิดว่าเราไปคืนเขาไม่ใช่นะเขาคืนให้เราเข้าใจสมัยด้วยขอบคุณครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการตามนี้เลยครับ